คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตาม การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
可以看到你的牌了哦。
โอเค นะคะก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะวันนี้ก็อยู่กับไก่โอ๊กอีกเช่นเคยนะจ๊ะ
快点吧，我等的花都谢了。
วันนี้นะเพื่อนๆนะไก่โอ๊กมาพร้อมกับเกม Mahjong Ways นะเส้นทาง Mahjong Ways ของค่าย PG นะจ๊ะวันนี้พกทุนมา300บาทเดี๋ยวมาลุ้นกันวันนี้ Mahjong Ways ทุน 300ไก่โอ๊กจะรอดไหมมาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยเดี๋ยวก็จะเริ่มต้นที่
好歹让 我吃一个嘛。
bet 10เลยเด้อวันนี้พกมา300มาเดี๋ยวมาลุ้นกัน
五条，
รอดหรือเปล่าทุน 300
东园一点红，
二条，
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เกี่ยวกันด้วยเด้อ สำหรับใครที่ยังไม่กด Subscribe ก็กดให้ด้วยนะจ๊ะ
东园一点红，
八万，
อุ้ยไอ้สีแดงแถวแรกไม่มี
二条，
อุ้ยเห็นอะไรนั่นไหมอุ้ยเห็นตูด scatter รำไรรำไรมาแล้วก็เข้าฟรีเกมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวมาลุ้นกันฟรีเกมแรกของเราจะแตกไปเท่าไหร่กับเกม Mahjong Ways
2倍
ขอแบบไหลๆ
4倍
โอเคโอ้โห
6倍
东园一点红，
10倍
红中，
10倍
โอ้เสียดายนะจะไหลต่อนั้นถึงคูณ10แล้วหยุดทันทีเลย เงินรางวัลซูเปอร์เอ้ยเงินรางวัลก้อนโตระดับซูเปอร์นั้นมัน736บาทโอ้โหตาลาย
2倍
二条，
4倍
红中，
6倍2倍
东园一点红，
4倍2倍
二条，
4倍
อุ้ย สุดแถว
6倍10倍
五条，
อุ้ยไปให้สุด
10倍
ไปให้สุด ไปให้สุดแล้วหยุดที่ big win นะได้มา976บาทเงินรางวัลก้อนโตระดับซูเปอร์นะจ๊ะ โอเค very good เลย เอา ฟรีในฟรีมาหรือเปล่าโอ้ยมันหลอกให้อยากแล้วก็จากไปนะ สุดท้าย
白板，
โอเคสุดท้ายแถมมานิดหน่อยนะ จบไปเป็นที่เรียบร้อยได้มา 1,792 บาทนะถือว่าโอเคนะเพื่อนๆสำหรับ bet 10 บาทนะถือว่าอยู่ในเส้นทางเด้อมาเดี๋ยวเกียวขออนุญาตขยับ bet เพิ่มนะไปที่ bet 30เลยละกัน
西呀你的西。
ทรงดีนะวันนี้จากทุนเติมแรกมา300 บาทนะตอนนี้บวกมาเกือบ 2,000 แล้วนะเพื่อนๆเอา แล้วก็เข้าฟรีเกม bet 30ไปเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวมาลุ้นกันรอบนี้จะแตกหรือเปล่าเริ่มเลย เพื่อนๆที่เกอกเล่นอยู่นี่คือเกม Mahjong Ways 1นะไม่ใช่ Mahjong Ways 2เด้อใครที่จะเล่นตามก็ดูกันให้ดีๆนะจ๊ะ โอ้โหไหลทิ้งไหลขว้าง
二条。
โอ้เพิ่งจะได้เงิน6 บาทนะ โอเค
二条。
โอ้โห3หมุนสุดท้ายของเรายังไง สุดท้าย โอ้สุดท้ายและท้ายสุด โอ้ยได้มา456 บาทนะเพื่อนๆปั่นเข้าฟรี bet 30หัวจะปวด โอ้ย ไม่แตก ไปที่ bet 50นะถ้าไม่ตายของไกโอโอเค เดี๋ยวมาลุ้นกัน bet 50จะ
东园一点红。
แตกหรือเปล่า
五条。
อุ้ย เรียบร้อย 1,095 บาทเงินรางวัลก้อนโตจ้าตอนนี้เราบวก 3,000 มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แต่ทุนเติมแรกมา300
二条，二条，五条，东园一点红，五条，二条。
อุ้ย อุ้ยขาด1ตัวนะ เอา เริ่มดูดคืนแล้วมั้งนี่ ขออนุญาตขยับไปที่ bet 100เลยนะจ๊ะเหมือนมันกำลังจะเข้านะเพื่อนๆนะ เหมือนฟรีเกมกำลังจะมาเฮ้ย
东园一点红。
2倍，
八万，
2倍，
白板，
2倍，
二条，
2倍，
โอ้โหเหลือ 2,000
五条，
เออ
2倍，
东园一点红，
โอเคโอ้โหวายคู่
二条，哈哈，
เรียบร้อยยังไงอู้เสียดายไม่ไหลต่อ
东园一点红，
2倍，
前奏，
3倍，2倍，
โอเค
二
3倍，2倍。
โอ้โห ไม่มา เอา เรียบร้อยเพื่อนๆ เดี๋ยวปั่นเข้าฟรีเกม bet ร้อย เดี๋ยวมาลุ้นกัน bet ร้อยจะแตกหรือเปล่านะ สาธุ สาธุ99แตกหน่อยเด้อ
4倍，2倍。
โอ้โห โอเค
4倍，
哈哈，全中！
6倍，
โอ้โห ไม่ไหลต่อ
2倍。
โอ้ย มาอย่างนี้เอาอะไรมาแตก โอ้โห ไหลทิ้งหมดเลย
8万，4倍。
จบชีวิตนะ ปั่นเข้าฟรี bet ร้อยได้มา700 บาทเพื่อนๆ โอ้โห ไปยังไงต่อวะเนี่ย หัวจะปวดนะ
大家小心，我听牌了。
bet ร้อยไม่แตกไปที่ bet 200เลยละกัน มา
红中。
2倍。
ขออนุญาตเปิด auto 10หมุนเดี๋ยวมาลุ้นกัน10หมุนนี้จะเข้าฟรีเกมหรือเปล่า
2倍。
ถ้าไม่เข้าก็น่าจะหมดตูดแล้วนะเพื่อนๆ
5条，2条，
2倍。
2条，
อุ้ย
2倍。
โอ้โห เข้าดอกสุดท้าย อุ้ย เกือบไม่รอด เอ้า มาเดี๋ยวมาลุ้นกัน bet 200นะ แตกหรือเปล่า
2倍。
เดี๋ยวก็ต้องอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ โอ้โห
8万，
4倍，2倍。
มาหน้าอย่างนี้เอาอะไรมาแตกก่อนนะ
2条，
4倍，
8万，
6倍，
โอ้โห ไม่ไหลต่อเลย
东园一点红，
4倍，
สองหมุนสุดท้าย
4倍，
红中。
2条，
6倍，
สุดท้ายจ้า แถมหรือเปล่า โอ้ย ไม่แถมเลย โอ้ย จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะเพื่อนๆได้มา 2,600 บาท นี่ปั่นเข้าฟรีเกม bet 200นะ โอ้ย เกลือจัด
二条，
2倍，3倍，8万，5倍，
东园一点红，
5倍，
ไหลนอกยังได้เยอะกว่าเข้าฟรีเกมอีกนะ
白板，2倍，
มาขอบวกสักหมื่นก็พอนะวันนี้
8万，
mahjong ways ไม่ค่อยเอาเรื่อง
2倍，
东园一点红，
กว่าจะปั่นโอ้โห เข้าฟรีเกมไม่แตกนะวันนี้
二条，
mahjong ways
东园一点红。
อุ้ย
5倍。
เรียบร้อยอุ้ย ขวัญเอ้ย ขวัญมานะไก่โอ๊ก โอ้ได้มา 5,350 บาทเงินรางวัลก้อนโต โอ้โห เพื่อนๆ ตอนนี้เราบวกหมื่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเกียวขออนุญาตปัดเศษอีกสักหน่อยนะ ถ้าเงินลดเหลือ 10,000 นี่พอเลยนะ
红中
二条，
2倍，
ลองปั่นดูนะเผื่อมันเข้าฟรีเกม โอ้ยหมดไม่เข้านะเพื่อนพอดีกว่านะ ถ้าคืนปั่นต่อไปรับรองโดนมันสวบคืนไม่เหลือสักบาทแน่เลยนะ จากทุนเติมแรกมา300 บาท ตอนนี้ได้มาอยู่ที่ 10,000 กับอีก45 บาท ถือว่าบวกมาเยอะพอสมควรนะเพื่อนๆสำหรับเกม
莫事啊，快点打噻！
mahjong ways ของเราในวันนี้นะ ที่กอกเล่นอยู่นี่คือเกม mahjong ways 1เด้อเพื่อนๆนะ mahjong ways 1นะไม่ใช่ mahjong ways 2นะ
嘿，一碰哦。
ดูกันให้ดีๆนะจ๊ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากจะเล่นตามนะ ก็ไปดูกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิป เกลปักหมุดไว้ให้แล้วกดเข้าไปที่ลิงก์กันได้เลยที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ก็จะมีทั้งทางเข้าเว็บแล้วก็กลุ่มอัปเดตเกมแตกนะเพื่อนๆในกลุ่มก็จะมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเกมไหนแตกเกมไหนแจกเกมไหนกำลังมานะ
这班卖打么子烂子？
สมาชิกในกลุ่มก็จะมาอัปเดตเกมแตกกันตลอดเวลาเข้าไปดูเป็นแนวทางในการปั่นกันได้นะจ๊ะเพื่อนๆก่อนที่จะกดเข้ากลุ่มนะอย่าลืมตอบคำถามแอดมินด้วยนะว่ามาจากช่องของไก่โอ๊กถ้าเพื่อนๆไม่ตอบคำถามแอดมินอาจจะไม่รับเข้ากลุ่มเด้อโอเคนะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับการรับชมนะเพื่อนๆคนไหนชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
等我諗下先。爽手啲啦，蚊都瞓啦。
碰乜鬼嘢啊！碰走晒我啲靚牌。
เป็นกำลังใจให้ไก่โอ๊กกันด้วยเด้อสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ